ส่วนคนนี้โสดมาได้ระยะหนึ่งหลายคนจับตามองว่าตกลงหนุ่มคนไหนกันแน่จะมาวินคว้าหัวใจของบีน้ำทิพย์ไปครองค่ะ แต่ดูท่าว่าตอนนี้สงสัยเดาได้ไม่ยากแล้ว เพราะว่าหนุ่มฮิมเนี่ยมาแรงสุดค่ะ เพราะว่าเขาเมาส์กันว่าฮิมเนี่ยดอดควงบีบินไปลันลาที่ลอนดอนกันมา และเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเจอกันจริง แต่ว่าต่างฝ่ายน่ะต่างไปทำงานของตัวเองต่างหากเล่า
จริงๆบีไปทำงานของบีค่ะ อืมค่ะ
อืมแต่
ไปทำงานแล้วก็ไปเที่ยวด้วยค่ะก็
เขาได้ตามไปไหมครับ
เอ่อ จริงๆเขาก็ไปด้วยค่ะ แต่ว่าเขาก็ไปในส่วนของเขาอะค่ะ บีก็ไปในส่วนของบีค่ะ
วันที่ไปทำงานเขาก็ไปนั่งเฝ้าอะไรยังไงไหม
ค่ะ จริงๆเขาไปทำงานของเขาด้วยค่ะ จริง ๆก็ บินไปพร้อม ๆ กันค่ะค่ะ
กลัวคนจะมองว่าเราไปด้วยกันไหมเพราะว่าจังหวะพอดีต่างคนต่างไปทำงานที่นู่นอะไรเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใครจะมองไงก็ไม่เป็นไรเนาะอืมก็จริง ๆ เป็นเรื่องบังเอิญไหมก็ถือว่าเป็นพรหมลิขิตแล้วกัน <laughs> ทำงานด้วยกันทั้งคู่อะค่ะ อืมค่ะ
รู้ล่วงหน้าไหมครับว่าต้องไปเจอเขาที่นู่นอะไรยังไง
จริง ๆ ก็คุยกันอยู่แล้วค่ะ อืมค่ะ
ได้ควงกันไปไหนมาไหนสองต่อสองไหมครับที่นู่น
จริง ๆ มีคนอื่นไปด้วยค่ะ ก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ว่าจริง ๆ ก็คือแบบอยากจะบอกว่าไม่อยากพูดเยอะค่ะ ก็อยากให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะ อืมค่ะ
แต่คือตอนนี้ชัดเจนว่าศึกษากันอยู่
ค่ะ ก็คุยกันค่ะก็อย่างที่บอกว่าไม่เคยบอกว่าไม่คุยกันก็คุยกันเป็นปกติอะค่ะ แต่ว่าให้ละในฐานะที่เป็นเพื่อนมากกว่าค่ะ ยังไม่อยากให้แบบมาโฟกัสว่าเป็นแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมค่ะ
อ่ะหนุ่มฮิมเขามาเข้าวินนะครับแหมเต็งจ๋าเลยนะฮะว่าที่หวานใจของสาวบีขนาดนี้
มาเข้าวิน
หนุ่มหน้าไหนงานนี้ก็หมดสิทธิ์แล้วสิครับเนี่ย